สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาเก็บผักขี้หูดอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เขาโตไวมากเลย แค่ทิ้งไว้แค่วันเดียวเขาก็แก่ละเนาะ ต้องคอยเก็บนะคะ อันนี้คือดอกเขา ผักขี้หูดนะคะ เพื่อนๆถามมาว่า มีเมล็ดขายไหมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกนะคะ เพื่อนๆเนาะต้องรอให้แก่ก่อน เดี๋ยวถ้าแก่เดี๋ยวพี่กันตรีก็จะเอาเมล็ดไว้นะคะ ใครสนใจก็ แจ้งมาเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวให้เขาแก่ก่อน ตอนนี้ยังไม่แก่นะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บขายนะคะ ผักขี้หูดปลูกประมาณ2 เดือนกว่าๆนะคะ2 เดือนก็ติดลูกนะคะเพื่อนๆนะ ใช้แกงส้ม แกงเผ็ด ต้มจิ้มน้ำพริกอะไรได้ทั้งนั้นเลย นี่เก็บไปประมาณ4 รอบแล้ว แต่เขาก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งสำคัญก็คือน้ำอย่าให้ขาดนะคะ ช่วงที่เขา เป็นดอกเนาะ อย่าให้ขาดนะคะอันนี้ก็ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมใกล้ๆนะ คะอันนี้ติดกับก๊อกน้ำ โอ้ ติดกับก๊อกน้ำโอ้สายยาง ต้องเอาออกก่อน สายยางออกหักหมดเลยโอ้ ตายแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆผักขี้หูด แล้วปุ๋ยที่ใช้นะคะ เริ่มจากการปลูกก่อนเราผสมดินด้วยแกลบดำหรือแกลบขาวนะคะเนาะ ปลูกให้เขาโตสักนิดหนึ่งให้เป็นใบจริงแล้วเราก็ ใช้ปุ๋ยสูตร15ลงไป อันนี้ใช้ปุ๋ยไป2 รอบนะคะเพื่อนๆ2 รอบ เก็บได้ประมาณ4 ครั้งแล้วนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็จะมีขายตามร้านเกษตรทั่วๆไปนะคะ ซองละ10 บาท 10 บาทก็โอ้โหได้เป็นประมาณ20หลุมนั่นแหละเนาะเพื่อนๆ20 กอนั่นแหละ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมก่อนเก็บนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมี ฝักที่แก่เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วเราจะใช้ทำพันธุ์ต่อไปอีกนะคะ ได้เวลาเก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีพื้นที่เพียงน้อยนิดก็ปลูกได้นะคะ ผักขี้หูดนะคะ อันนี้สวยมากเลย ยังเล็กๆอยู่ แต่เขาจะแก่ไวนะเพื่อนๆนะถึงเวลาเก็บก็ต้องเก็บนะคะ ถ้าเอาไว้เดี๋ยวเขาแก่เนาะ มีผักขี้หูด ประมาณนี้เลยนะคะดอกเขาก็จะประมาณนี้ ปลูกนี่ก็ใช้ประมาณ2ซองเนาะ2ซองก็20 บาท แต่ตอนนี้เราขายได้เกิน20แล้วนะเพื่อนๆทั้งขายทั้งกินนะคะ อ๋ออันนี้สงสัยจะต้อง เอาไว้ทำพันธุ์ละมั้งตัวนี้นะดูแล้วเนี่ย แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว ต้นยังไงก็มีฝักนะคะเพื่อนๆ ปลูกได้ทุกฤดูเลยนะคะปลูกได้ทุกฤดูเดี๋ยวพาเพื่อนๆชม เดี๋ยวพาเพื่อนๆชม มีผักอะไรบ้างนี่เป็นคะน้าในวงบ่อ เราตัดไปนะคะตัดไปเขาก็แตกออกมาอีก ให้เพื่อนๆชมนะคะ ปลูก2ซองนะคะเนี่ยที่ปลูกไปเนี่ย2ซองก็20 บาท สวยนะคะ น้ำอย่าให้ขาดนะคะเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำนะเพื่อนๆ เก็บอย่างนี้ได้ทั้งนั้นเลย ดูฝักนะคะอย่างนี้ยังใช้ได้อยู่ กำลังกินเลย ผักชี ตอนนี้ปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆตอนนี้เราปลูกเสริมขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าต้นรุ่นนี้แก่โทรมแล้วก็มีน้องใหม่ มีรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกเห็นไหมคะ สวย ถ้ามีพื้นที่เหลือก็ปลูกนะคะ ปลูกในกระถางก็ยังได้เลยเพื่อนๆ ปลูกในกระถาง นี่เป็นรุ่นใหม่ของเขา รุ่นใหม่รุ่นใหม่ นี่เป็นคะน้า นี่เป็นผักคะน้าในวงบ่อนะคะ ผักคะน้าในวงบ่อ กำลังกินเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำอย่าให้ขาด เดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน โอ้โห ต้นนี้ก็กำลังกินเห็นไหมคะ ปลอดสารพิษเห็นไหม ค่ะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ